PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นิกอยู่ในบรรยากาศของจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่จังหวัดพังงาค่ะ ไหนๆเราก็มาเที่ยวที่จังหวัดพังงาแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ มาทำเทปรายการ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่านิกหนีงานมาเที่ยวไม่ใช่นะ อืม เรามาที่นี่ทั้งทีนะคะ แล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นตำบลโคกกลอยค่ะ เราก็เลยถือโอกาสนะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักศูนย์บริการ PSI สาขาโคกกลอยของเราค่ะ เขามาเปิดบริการที่นี่ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ แต่เขากำลังมีอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญก็คือการเปิดสาขาที่มันใหญ่ขึ้น ก็คือย้ายที่ทำการนะคะ แต่จะเป็นยังไงน่ะ นิกว่าเราคงต้องไปทำความรู้จักเขาทีละคนในสาขานี้กันเลยดีกว่า แต่ช่วงนี้นิกขอชิลชมบรรยากาศของที่นี่ก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้ค่ะ เราก็มาอยู่ในบรรยากาศของศูนย์บริการ PSI สาขาโคกกลอยเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับเจ้าบ้านคนเก่งคนสวยคนนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เกดค่ะ มาอยู่ที่นี่นานหรือยัง
ก็ในส่วนของพี่เองนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่ประมาณปีกว่าๆเกือบๆจะสองปีละ
อุ้ยยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ
เฟรชชี่ค่ะ
<laughs> มาอยู่พังงาเนี่ยรู้จักข้อมูลเกี่ยวกับพังงามากน้อยแค่ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เออรู้จักข้อมูลเกี่ยวกับพังงามากน้อยแค่ไหนก็จริงๆก็พอสมควรนะเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
อ้าวอุ๊ย
ชอบถาม
ว้าวดีจัง
อืมชอบถามชอบอ่านชอบที่แบบ ที่จะเรียนรู้ไปอ่ะแต่ถามว่าเราเราได้ไปสัมผัสอะไรมากน้อยแค่ไหนก็อาจจะยังยังไม่มากเนาะมันอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้นิดนึง
อื ม อืม ใช่ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าพังงาเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ซึ่งหลายๆคนบอกมานะคะแล้วก็มีที่เที่ยวเยอะ
ใช่ เยอะนะเยอะ
ได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
อ่าได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างก็มี เกาะปันหยี
อุ้ยแล้วไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
น่าอิจฉาที่สุดอืม
หยีไปมาแล้วเขาพิงกันกันนั่นน่ะที่อยู่ในโซนนั้นไปมาแล้วไปมาแล้ว
อุ้ยเหรอ โอ้โห
ก็ได้เพื่อนช่างนี่แหละค่ะ
ค่ะ
พากันไป
แล้วโห
อืม
เพื่อนช่างที่นี่เป็นไงบ้างคะ
น่ารักนะ
เหรอ
น่ารัก
น่ารักในมุมไหนอะ
คือเมื่อก่อนเนี้ยพี่อยู่ภาคกลางพี่มีความรู้สึกว่า ในความคิดของพี่นะ
ค่ะ
คนใต้ดุจัง
โอ้ <laughs> ใช่ใช่เป็น
เป็นไหมเป็นไหม อ่าเป็นไหมคือ ตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่ามันจะไม่ได้สัมผัสแต่คือตอนเราอยู่ภาคกลางเราก็ไม่ค่อยกล้าที่จะมีเพื่อนเป็นคนใต้ไง
อืม อืมขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆนะ
ตายเป็นลูกคุณหนูนะคะ
ไม่ถึงคุณหนูค่ะแต่เลือกคบคนนิดนึง
เออ <laughs> จะ
แต่พอมาอยู่จริงๆแล้วโอ้โหมันไม่ใช่เลยอะ
ไม่ใช่เลย อืม
ครั้งแรกพี่จำได้นะว่าพี่มาอยู่ที่นี่เหมือนกับ เหมือนตัวคนเดียวนะ
อืม
คือจริงๆอ่ะก่อนหน้านั้นก็จะมีพี่พิเชษฐ์นั่นแหละแต่พอดีแกย้ายไป
ค่ะ ค่ะ
เหมือนตัวคนเดียว ก็มีช่างอยู่คนหนึ่งกับพูดกับพี่ว่า คือเวลามีอะไรเนี่ยเหมือนเรามาใหม่ๆก็ไม่ค่อยจะกล้านู่นนี่นั่น
ค่ะ อืมอืม
ก็พยายามเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวพาไปนู่นนิดนี่นี่หน่อยเกรงใจจังเลยต้องอันนี้
อืมอืม อืม
ไม่เป็นไร บอกเถอะถ้าพี่มาอยู่ที่นี่ ผมไม่ดูแลพี่แล้วใครจะดูแล
เหรอ
โอ้ มันมันได้
คนนี้คนคนนี้คือเพื่อนช่างของเราเหรอคะ
คือเพื่อนช่างค่ะ
ที่อยู่ในโคกลอยเนี้ยโอ้โหแล้วเขาก็ดูแลเรามาตลอดอย่างนั้นไหม
ใช่ ก็มาถึงวันนี้ก็โอเคนะ
คือมาตอนแรกโอเคเราเข้าใจนะคนภาคกลางเนาะในในเบื้องลึกของเราเนี่ยแหมเราเราก็รู้สึกหวั่นๆเราไม่เคยได้รู้จักคนใต้จริงๆจังๆอะไรเงี้ยแล้วเรามองภาพเขาแบบอีกลักษณะหนึ่งเราก็โอ้โหแน่นอนแหละแหม
ใช่ใช่
ไข่ในหินออกมาเจอโลกภายนอก <laughs> ก็เลยกลัวๆแต่พอคนเนี้ยมาสร้างความมั่นใจให้เราว่าเออเขาจะดูแลเราเราก็เริ่มอุ่นใจขึ้นมาบ้าง
เออก็กลัวอยู่เนี่ย เออ อุ่นใจใช่ใช่
โอ้ตอนนี้ก็คือเขาก็อาจจะพาเราไปรู้จักโน่นนี่นั่นมากขึ้นอืมตอนนี้จ้ะ
อ่านั่นแหละ ก็คือได้รับคำแนะนำอะไรจากเขาหลายอย่างประมาณ
ว้าวแล้วตอนนี้มั่นใจหรือยัง
มั่นใจนะแล้วก็ไม่ตอนนี้ก็ไม่ใช่กับเอ่อเพื่อนช่างคนนั้นคนเดียวก็จะเพื่อนช่างทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคืนที่เออคุยด้วยแล้วโอเค
เออ จ้ะ อ ม อืมมุมมองความคิดเราเปลี่ยนไปเลยไหมคะพี่เกด
สบายใจ เปลี่ยนนะ
อืม
เปลี่ยนจากเคยกลัวแต่โอ๊ยตอนนี้ไม่ละเอ้ย
ค่ะ อืมวิ่งใส่เลย <laughs> คือก็สบายๆคือเป็นเป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเรามาเจอเพื่อนในชุมชนคนดาวเทียมเหมือนกันอย่างนั้นป่ะคะ
สบายสบาย ใช่ ใช่ใช่
เออก็จะคุยเรื่องเดียวกันมีอะไรก็จะเล่าสู่กันฟัง
คือเรื่องเดียวกัน เล่าสู่กันฟัง
เออ
แต่ก็มีนะว่าคนเราเนี่ยมันมันอาจจะคิดไม่เหมือนกัน
จ้ะ
ด้วยความแตกต่างหรือว่าอะไรเงี้ยต่างคนต่างคิดอะไรอย่างงี้นะแต่
อืม ใช่
มันก็สามารถที่จะปรับจูนเข้าหากันได้ไง
อืม
อะอย่างเมื่อก่อนจะมีแบ่งสี
โอ้โฮรุนแรงรุนแรง
เออประมาณนั้นใช่ไหมก็แบบจริงๆเฮ้ยโปรบอยนี่ก็ไม่เห็นแปลกนี่
อืม
คือเราไม่สามารถไปควบคุมความคิดของคนอื่นได้
ใช่
แต่เราสามารถควบคุมความคิดเราได้ไง
ๆอืมถูกต้องแต่ตอนนี้ก็คือแบบสมานฉันท์นะคือโอเคในความคิดลึกๆเขาอาจจะแบ่งสีหรืออะไรกันแต่คือทุกคนคุยกันแล้วก็อยู่ในสังคมเดียวกันได้ชอบหรือยังรักหรือยังสำหรับที่นี่
อืม สมานฉันท์ อืม ใช่ ใช่ รักโคกอยนะเพราะว่ามีเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนสำหรับที่นี่
อืม ว้าวเล่าให้ฟังได้ไหม
คือจริงๆอาจจะด้วยการจับพลัดจับผลูนะจริงๆไม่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 เคยคิดนะว่าจะได้มาอยู่ทางใต้
จ้ะ <laughs>
อาจจะด้วยแบบอะไรของชีวิตนิดนึง
ค่ะค่ะ
ก็เดินตึ๊ดออกมา
เออ
แต่ครั้งแรกเนี่ยพี่ไม่ได้อยู่ที่นี่พี่อยู่สุราษฎร์คือมามาหาพี่กุ้งนี่แหละ
เออ อ๋ออะ
ก็คือเหมือนกับมาเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน location ใหม่คือทำให้ใจมันสบายขึ้น
ค่ะค่ะ อือฮึ
เพราะเป็นจริงๆอะบ้านพี่เนี่ยคือเป็นคนอยู่นิ่งไม่ค่อยเป็นไงแต่วันหนึ่งต้องมาอยู่เฉยๆนิ่งๆเนาะเออมันมันมัน
<laughs> Alert เนี่ยเออๆๆอือฮึ
alert เยอะมาก ก็เลยแบบว่าอันนี้ก็เล่ากันไปนี่นะคะ
ค่ะค่ะอะฮะ
ก็มามาอยู่กับพี่กุ้งก็มาทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
วันหนึ่งพี่กุ้งก็ถามว่าเออถ้าเกิดว่าจะให้พี่เกดเนี่ย
อือฮึ
ไปอยู่โคกกลอย
อืม
โอไหม
อืม
เอ้ยโอก็ได้นะคือตรงไหนก็ได้พี่ก็บอกว่าตรงไหนก็ได้พี่กุ้งที่มีงานที่พี่ทำ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องให้พี่หายใจทิ้งไปวันวันหนึ่ง
อ๋อ
ก็บอกพี่กุ้งอย่างนี้ก็โอเคแต่ตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าพี่กุ้งเนี่ยจะย้ายไปอยู่ทางนู้นเราก็ยังอุ่นใจใช่ไหม
อ๋อ เออๆว่าว่าเขาอย่างน้อยเขาก็ยังอยู่สุราษฎร์อะฮะ
ยังอยู่เอาพี่กุ้งใจพี่ชัดยังอยู่ อันเราตกโอเคแล้วว่าตรงนี้
อะฮะ
พี่กุ้งถามวันหนึ่งเขาจะเรียกเรียกพี่ว่าแจ๋
อาจ้ะ
วันหนึ่งถ้าแจ๋ถ้าเราเนี่ยจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่อื่นเนี่ย
อะฮะ
แจ๋อยู่ได้ไหม
ๆยังไงล่ะตอนนั้น <laughs> เออ
เอออะไร เพิ่งมาตอนนั้นประมาณสองเดือนกว่า
อะฮะๆ
ได้
<laughs>
ไหนๆตัดสินใจแล้ว
อืม
ได้เอา
ได้อือฮึ
เอาก็เอาแต่นี้เขาก็แบบพูดในแนวนั้นแต่ว่าก็ยังไม่ได้ฟันธงนะว่าจะอะไรแบบไม่หรอกเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราพูดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อ๋อแต่ก็อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
อืม ก็อยู่ได้
โอ้โฮผู้หญิงคนนี้เก่งจริงๆเลย
ไอ
นะคะอะในเมื่อมาอยู่โคกกลอยเป็นกิจลักษณะชัดเจนแล้วอะเรามาดูแลงานในส่วนไหน
ก็ของพี่เนี่ยนะคะก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องเอ่อบัญชีแล้วก็ขายทั่วไป
อืม อืมขายนี่ก็คือทุกทุกรูปแบบใช่ไหมคะแบบว่าเอ่อลูกค้ามารับของโน่นนี่นั่นหรือว่าลูกค้าหน้าร้านเข้ามาอะไรประมาณนี้
อืม ใช่ เออใช่ก็ก็ทุกอย่างอย่างลูกค้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เออ อือฮึ
นะแล้วก็มีในส่วนบางส่วนนิดหน่อยอาจจะแบบ
อืม อือฮึ
take order บ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่พี่เจี๊ยบเขาก็จะดูแลในเรื่องการ
อืมอื ม
take order ลูกค้าข้างนอกมา
ค่ะเข้าใจว่าลูกค้าโคกกลอยเนี่ยน่ารักแทบทุกคนมีบางประสบการณ์บ้างไหมที่แบบว่าเออมันมันอาจจะแบบว่าไม่ได้น่ารักกับเราหรือว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบว่าจะต้องปรับความคิดปรับมุมมองอะไรหลายๆอย่าง
โอ้มันก็มีนะนิกเพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าคนเราเนี่ย
อืม
มันไม่สามารถจะเจอแต่เรื่องดีๆแบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ถูกต้องอืมอืม
แต่ทีนี้ว่าไอ้เรื่องที่มันเข้ามาบางอย่างเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองของเราด้วยนะ
อื
ว่าเราจะมองว่ามันโหมันโหดร้ายกับชีวิตมากขนาดไหน
ม อืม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 
เออแต่ทีนี้ว่าพอเราผ่านมันไปได้เราก็โอเคนะ
ค่ะ
เราก็ภาคภูมิใจแต่ถามอย่างที่นิกถามว่ามีไหมมีบางทีลูกค้าบางคนไม่เข้าใจอ่ะ
อืม เออเออเออ
เออเขาไม่เข้าใจว่า เอ้ยทำไมจะต้องอย่างนี้
อืม
คือลูกค้าส่วนใหญ่แล้ว เมื่อเสียเงินแล้วก็คาดหวังเยอะ
ถูกต้องโอ
แน่นอนอันนี้จริงๆไม่ใช่ความผิดของเขาหรอก
้ โอ้แล้วแล้วเราแบบว่าเอ่อเบนความรู้สึกตรงนั้นอะของเขายังไงอะคะแบบว่าคือเข้าใจว่าโอ้ยคนใต้แบบแรงอะ
แรง
แล้วยิ่งถ้าคาดหวังสูงอะเขาก็ต้องแบบว่ามันต้องได้ตามนั้นอะแล้วถ้าไม่ได้นี่ฉันเอาตายเลยอะไรประมาณเนี้ย
ก็ ก็พยายามคุยให้เขาเข้าใจอ่ะ
อืม
แบบจริงๆมันก็ไม่ คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่ก็ก็คุยบอกเขาไปว่า
อืม
เออตรงนี้นะมันเป็นอย่างนี้ process งานของเรามันเป็นอย่างนี้
ค่ะ อะฮะ อะฮะ
คือทุกอย่างมันก็ต้องเป็นตามกติกาตามกรอบ
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตรงเป๊ะนะ ในสิ่งที่เราสามารถอะลุ่มอล่วยได้เราก็โอเค
อืม
ถ้าทำไปแล้วคุณสบายใจแล้วเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย
อ๋อ
เราก็ได้นะ
อ๋อ อืมโอเคมีวิธีการมีกลยุทธ์นะคะเนี่ย <laughs> แล้วลูกค้าของเราตอนนี้มีเยอะไหมคะ
ได้ใช่ใช่ต้องประมาณนั้นนิดนึง อ่า นี่พูดถึงเป็นผู้ใช้หรือว่าเกี่ยวกับเป็นเพื่อนช่าง
ทั้งหมดอาแยกกัน
ในผู้ใช้เองเนี่ยทุกวันนี้พี่เชื่อนะว่าลูกค้า พี เอส ไอ ค่อนข้างเยอะนะ เยอะจริงๆใช่ไหม
โอ้โฮ หนูขับรถไปหนูเห็นแทบทุกหลังคาแล้วอะอืม
คือเอาแค่ว่าตอนเนี้ยลูกค้าที่มีเอาเครื่องยกเครื่องมาซ่อม
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เชื่อว่าเป็น พี เอส ไอ
เอาก็แน่แหละศูนย์พี
เพราะว่า
เอส ไอ
ใช่ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมัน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 จะน้อยมากนะ
เออ
อย่าลืมนะบางทีเนี่ยเขาเห็นศูนย์ พี เอส ไอ เขาก็นึกว่าเป็นศูนย์จานดาวเทียมเออบางทีลูกค้าต่างจังหวัดเขา
เป็นก็จานดาวเทียมทั่วไปอา จ้ะ
เขาแบ่งไม่ออกหรอก
อืมๆๆๆก็เป็น
แต่ส่วนใหญ่อะ
พี เอส ไอ
แล้วมีมีมีเป็นเอายี่ห้ออื่นมาก็มีเหมือนกันแต่น้อยไง
อืม เราก็บริการให้เหมือนกันนะ
ก็คือก็จะบอกเขาว่าจริงๆเราอยากทำให้นะ แต่ด้วยซอฟต์แวร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อืม
เราก็ไม่กล้าที่จะไปยุ่งกับของเพื่อนเขาใช่ไหมเดี๋ยวเราไปทำอะไรพลาดลงไปเราก็
เออใช่ๆอืมอืมๆเราต้องทำให้เขาเข้าใจตั้งแต่แรกเนาะต้องเคลียร์กันก่อนข้อมูลตรงนี้
ใช่ใช่ตั้งแต่แรกต้องเคลียร์เลย
อะเมื่อกี้เนี่ยในมุมของผู้ใช้เราเห็นแหละมีเยอะมากทุกบ้านแทบจะติดจานจานดาวเทียมหมดแล้วมุมช่างล่ะเยอะไหม
มุมช่างเยอะแม้กระทั่งรถเล่
อืม เออรถเล่เขาก็มารับกับเราเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่คือรถเล่เนี่ยเขาไม่ได้มารับกับเราหรอก
อือฮึ
เขาก็อาจจะเป็นจากสาขาอื่นหรือว่าอะไรหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่จาก
ค่ะ
dealer รายใหญ่จาก
อืม
ในในส่วนของภาคกลาง
อืม
เพียงแต่คือช่างเยอะมันก็มีแต่ละคนก็จะมุมมองช่างเยอะบางคนก็ว่าเอ้ยดีเนาะมีเพื่อนแต่บางคนก็
อาอาๆไม่นะเออ
ไม่อยากได้เพื่อน จริงไหม
ก็ฉันทำธุรกิจอะเพื่อนเพื่อนเนี่ยในมุมนึงก็ใช่แต่อีกมุมนึงคู่แข่งฉันน่ะเอออะไรประมาณนั้นทีนี้ทั้งผู้ใช้ก็เยอะลูกค้าที่เป็นช่างก็เยอะพี่เกดอยากพูดอะไรกับเขา
ใช่ใช่ คู่แข่ง ถูกต้อง เกดอยากจะฝากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม ตอนนี้ทางสาขาโคกกลอยมีโครงการที่จะย้าย ไปเปิด สำนักงานใหม่
อืม
อยู่ตรงต้นแซะอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสถานที่ตรงนี้มันจะโอโถงกว้างขวาง
ว้าว
สามารถจอดรถได้เยอะ
อื ม
นะคะแล้ว
คือรองรับคุณเพื่อนช่างที่จะไปรับสินค้าเราโดยเฉพาะเลย
ใช่
โอ้เพราะเท่าที่พูดคุยกับน้องเจนเมื่อกี้นะคะบอกว่าตอนนี้สต็อกเราไม่เพียงพอเออแต่พอย้ายไปที่ใหม่เนี่ยจะกว้างมากขึ้น
ใช่ค่ะ จะกว้างมากขึ้น
จุสต็อกสินค้าได้มากขึ้น
ใช่
ช่างเนี่ยมาเมื่อไหร่ก็คือรับของไปติดตั้งได้เลยอะไรประมาณนั้น
รับได้เลยคือบางทีนะคะมาตรงนี้บางทีการจอดรถการ ถอยรถเข้ามารับของ
ค่ะ จะลำบากนิดนึงอืม
จะลำบากนิดนึงแต่ตรงนั้นนะคะก็จะ
เริ่มเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่
ตอนนี้ที่แพลนไว้นะคะเราจะน่าจะย้ายประมาณต้นต้นมิถุนาคือย้ายสาขาไปน่าจะต้นมิถุนาแต่เปิดเป็นทางการก็คงจะ
อืม โอ้
ไว้แจ้งอีกครั้งหนึ่ง
อืมโอเคนะคะติดตามข่าวคราวของสาขาโคกกลอยได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบรวมถึงสอบถามกับทางพี่เกดได้เลยตลอดเวลา
ค่ะ
นะคะช่วงนี้ขอบคุณพี่เกดค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปดูสำนักงานใหม่ที่บอกว่าจะเปิดเนี่ยไปดูซิว่าความพร้อมเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนพักสักครู่เดียวค่ะ